教えてあいやいや。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Smm_ Studio CH Chanel เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เล่น Minecraft สักหน่อยนะครับว่า ห่างเหินนานเราก็มา Minecraft ตั้งแต่ผมไลฟ์ครั้งนั้นไลฟ์เมื่อกี่เดือนกี่ปีก็ไม่รู้เหมือนกัน เริ่มเล่นกันดีกว่านะ แน่นอนว่าวันนี้มาเริ่มเล่นในเวอร์ชั่น ของ 1.14.4 นะครับผมเป็นเวอร์ชั่นเก่าด้วยนะฮะก็เวอร์ชันใหม่ๆผมขี้เกียจเล่นนะผมถนัดกับเวอร์ชันเก่ามากกว่านะฮะ รู้สึกว่าเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันรู้สึกว่าเล่นง่าย แน่นอนว่า skin ผมไม่ใส่ผมใส่แค่สตีฟมา โอเคต่อเริ่มต้นเราก็ใส่ ไม่ใส่เดี๋ยวเราต้อง craft ตัว craft มาก่อน craft pickaxe มา ฟึบเรียบร้อยนะฮะ pickaxe เรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็ขุดลงหาหินก่อนหาหินเราตัดไม้เพิ่มไหมก็ช่างมันแล้วกันเราก็เอา pickaxe ไปด้วยเอ้ยไอตัว craft ไปด้วยนะฮะ เอาตัว craft ไปด้วยเหมือนข้างล่างนี้จะมีลาวาเพราะผมได้ยินเสียงอยู่ เราขอตีไปด้วยแล้วกันไปกันเถอะเราพวกเราไปกันแล้ว เราไปหา ทรัพยากรเราดีกว่า ตรงนี้มีน้ำนะฮะข้างล่างก็มีถ่านแล้วก็มีหินด้วยเราก็ขุดตรงนี้แหละใกล้ๆดิ ขุดหินเลยดีกว่า โอเคเริ่มต้นยุคหินแล้ว แน่นอนว่าสิ่งต่อไปที่เราต้องการก็คือขวานกับ pickaxe หิน ขวานก็เราก็จะเป็น หินเหมือนกันนะฮะ คนที่เล่นเวอร์ชั่นเก่าๆก็ อาจจะคิดถึงขึ้นมานิดๆหน่อยๆ ถ่านนี่มันเป็นเหมือนเดิมหรือว่า ใหม่เหมือนจะเหมือนเดิม ว่าเวอร์ชันใหม่ก็จะรูปแบบถ่านจะไม่แบบนี้แหละ เข้าไปจำได้ และอย่างคือเวอร์ชันนี้มันว่ายน้ำได้ใช่ไหม จากที่ผม เคยลองเล่นอยู่ครั้งหนึ่ง ก็รู้สึกว่าดีอย่างก็คือมันไม่ต้องเดิน ใช่ละโอเคเรา craft pickaxe หินก่อน pickaxe หิน แฟบ หิน3ก้อน เพื่อจะขุดถ่านแล้วก็ไปใช้ใน ชีวิตประจำวันในการเอาชีวิตรอดของเราในต่อไปนะฮะ และแน่นอนว่าคนที่ยังไม่ติดตามช่อง Smm_ Studio นี่ก็อย่าลืมกด Subscribe กับผมด้วยนะครับ เอาให้ถึง 1,000 แบบเร็วๆไปเลยนะครับผมก็ กลับมาในครั้งนี้ ก็อยากจะทำให้เต็มที่กับคลิปให้มากที่สุดเพื่อให้ทุกคนนั้นได้รับชมคลิปแบบมีประสิทธิภาพนะครับตอนนี้ก็ ถ้าจำไม่ผิดไปดูยอด sub ล่าสุดก็อยู่ประมาณ80 กว่าๆเอง80 กว่าๆยังไม่ถึง90หรือ100เลยนะฮะ ก็สำหรับ ผมเนี่ยอยากให้ถึง 1,000 เร็วๆนะครับเพราะว่า มัน ก็ดีสำหรับตัวผมด้วยแล้วก็ มันจะได้มีผู้ติดตามมากขึ้น จะ มีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นด้วยนะฮะโอเคผมคุณทำมาได้13ก่อนแล้วที่เหลือผมก็เก็บทิ้งไว้ตรงนั้นแหละไม่ใช่หรอก ทำขวานหินนี้ก่อนเพื่อตัดไม้ด้วยเฟิร์ฟแฟบ โอเคไหนๆก็คราฟแล้วคราฟเตาเผาด้วยแล้วกัน แฟบ ยึบได้ละ ก็ถ้าเกิดผมเล่นขัดๆคล่องๆก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เล่นนานแล้ว ผมก็ เพิ่งกลับมาเล่นมา 2-3 วันนี้เองนะฮะก็ไม่เล่นนานรู้สึกขัดๆมาก รู้สึกเก่งด้วยตัดไม้ก่อน resource pack ผมก็ไม่ลงนะนี่คือแบบเพียวๆเลยนะ resource pack แบบเพิ่มผิวนะ ก็ต่อไปก็นะฮะโอเคมีดอกไม้สีแดงเราเก็บไปด้วยฮะ โอเคระหว่างทางเก็บสีไปด้วยนะฮะเผื่อ เราได้ทำเกษตรกรรมของเรากัน เผื่อเราได้ดำนากัน โอเคเอ้ยเราเจอถ้ำด้วยครับ ไป ลงถ้ำเอ้ยให้แน่ก่อนลงถ้ำแน่นอนว่าน้องหนูๆอย่าเพิ่งลงไปด้วยในสภาพที่แบบว่าเปลือยกายอย่างนี้นะ เดี๋ยวข้างล่างมันมีเหวอะไรก็ตามที่อยู่ข้างล่างนั้นก็ แน่นอนว่า มันอันตรายต่อเรา แล้วในคลิปนี้นะถ้าเกิดเห็นว่าผมพูดคำหยาบก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า มันเผลอหลุดปากไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคถ้างั้นผมยังไม่พร้อมแล้วกันก็จะเอาไว้ หลังจากที่ผมพร้อมแล้ว มีดอกไม้ด้วยข้างหน้า โอเคเดินไปดีกว่า ตอนนี้เรายังไม่หิวนะฮะตรงนี้เป็นถ้ำเหมือนกันลงลึกไปด้วย มีอะไรไหมโอเคขวดเราจะไม่ทำเราไม่ลงแล้วกัน เอ้ยถ้ำใหญ่มากตัวนี้ เอ้ยข้างล่างมีเหล็กงั้นก็ลงแล้วกันคุ้มค่าต่อการเสี่ยง ก็เอ้ยข้างล่างไอ้ตรงนี้ก็มีถ่านฮะ เอ้ยตรงนี้มีเหล็ก เก็บก่อนขุดรอบๆฮะ มีเหล็กฮะคุ้มค่าต่อการเสี่ยง โอ้แหลกแหลกแหลก วาร์ปได้ฮะ อันนี้ผมอัดมา5 นาทีมันได้ขนาดนี้เลยก่อนอื่นแน่นอนว่าก่อนเขาทำมันมืดเกินไปผมจะไม่ยอมเสี่ยงแน่นอนก็คือ เอาไม่มือขวา มือขวามือขวาไม่ขวา เสียงมันน่ากลัวดิ ถ้างั้น ดูว่าเข้ามาดูน่ากลัวที่นี่หน่อยนะ มายคราฟมันน่ากลัวที่ว่าซาวด์แทร็กตรงที่ว่าเวลาเขาทำ มันน่ากลัวดี มายคราฟเป็นเกมสยองขวัญ ถ้าทุกคนเกิดยุคทันช่วง ยุคที่แบบว่า Minecraft แบบสยอง มีช่วงตำนานแบบเยอะแยะมากมายอย่างเช่น ผมจะยกตัวอย่างตำนานที่ ของ Minecraft ที่เมื่อก่อนทุกคนจะเจอ ชอบกันก็คือ Herobrine รู้จักไหม คนรุ่นเก่าๆจะรู้กันนะว่า Herobrine คืออะไรสำหรับคนที่ไม่รู้จักนะ คนที่เล่น Minecraft รุ่นใหม่ๆเนี่ย ไม่รู้จักว่า Herobrine คืออะไรเนี่ยสามารถไปค้นหาประวัติดูได้ใน YouTube นั้นเพราะมันก็มีเยอะแยะเหมือนกันนะ Herobrine ผมก็ไม่สามารถเล่าได้ละเอียดมากขนาดนั้นนะ Herobrine เป็นตัวละคร ตัวหนึ่งที่ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นตัวละครหรือว่าเป็น monster แต่ในตำนานที่เขาเล่าไว้ว่ามันเป็น มันเคยเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่แบบว่ากลายพันธุ์หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ ผมเอาง่ายๆคือผมไม่รู้ประวัติมากกว่านะ ถึงรู้ผมอาจจะลืมแล้วก็ได้โอเคผมได้เหล็กมาแล้วครับไปโอเคไปต่อดีกว่าข้างหน้า อาจจะมีของดีรออยู่ก็ได้ไปตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วตอนนี้ หาทางขึ้นดีกว่า โอเคระหว่างนี้ผมขุดหินไปด้วยนะฮะเผื่อได้ใช้อนาคต โอ้เจอได้ยินเสียงซอมบี้ฮะจังหวะนี้ทำไงเฮียอะไรเอ้ยโทษโทษโทษพูดคำหยาบพูดหยาบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีเด็กอาจจะมีเด็กดูเยอะต้องเราเป็นต้องไปตัวที่เด็กฮะผม พูดคำหยาบไม่ได้นะ มีเสียงอะไรสักอย่างเนี่ยตอนนี้ เราอยู่ไบโอเราก็ไม่รู้ครับผมลืมไปแล้วชื่ออะไร แน่นอนว่า ปลาหมึกเยอะแฮะ น่าเอาทำสีดำ ปึ๊บโอเค มันมีดาวแถวนี้ไหม เวอร์ชันใหม่มีเวอร์ชัน 1.4 มีดาวยัง ผมก็ไม่มั่นใจ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามีดาวหรือเปล่า แถวนี้อาจจะดีก็ได้ เฮ้ยเราเจอป่าไม้อะไรแปลกๆด้วยนะ ป่าไม้อะไรไม่รู้อะรีบละไม้ดำ โอเค เราได้เอ้ยเราเจอหมูอาหารชั้นดีเราฮะ งัดหัว งัดหัวเนี่ยนี่งัดเมื่อกี้ไม่โดนหัวโดนตัว ชืบ โอเค งัดหัวนี่ฮะจังหวะนี้งัดหัวฮะจังหวะนี้ เจอหมูฮะเราจะต้องย่างก่อนที่จะฟ้ามืดฮะ ข้างหน้าเป็นทราย
ข้าไม่ชอบทราย
โอเคเราจะเข้าป่าหรือเปล่า เรามันว่ายน้ำไม่ได้เหรอ ว่ายน้ำได้โอเคได้ละ ว่ายไปดีกว่า ข้ามฝั่งไปเผื่อข้างหน้ามันจะมีแกะให้เรา ได้นี่ได้ทับที่นอนกัน ไม่รู้ว่าแถวนี้มันมีหมู่บ้านหรือเปล่า ถ้าเกิดเจอหมู่บ้านก็ดีเหมือนกันพอได้พักพิงแถวนั้นได้สักระยะหนึ่งอาจจะได้สร้างบ้านผมได้หลังหนึ่งสองหลัง เฮ้ยชิบชิบชิบเมื่อกี้ไม่เก็บดอกไม้สีฟ้ามาก็ช่างมาแล้วกันผมไม่เก็บแล้วกันเก็บ เฮ้ยข้างบนมีวัวฮะจังหวะนี้ เจออาหารชั้นดีฮะจังหวะนี้ เอ โอเค เราเจอเอ้ข้างหน้ามีหมูสะเอ้ เราหลอนไปเองครับไม่ใช่หมูอะอ๋อนี่ไงหมูข้างหน้าเป็นดอกไม้ ข้างหน้าลาวาด้วยมีถ่านนะ ขวาก็มีขวาก็ลาวาเนี่ยดูนู้นเห็นไหมขวานู้นลาวาลาวา ตรงนี้ก็มีถ้ำฮะ ไม่ถ้ำเป็นแอ่งน้ำ แอ่งน้ำคูน้ำที่ วางเขาทำไมล่ะ แอ่งน้ำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะฮะ นี่เก็บก่อนหนังใช้ได้ละ เอ๊ะ นี่ไงงัดหัวก่อนเลย อาหารทั้งหมดนะครับตั้งแคมป์ตรงนี้ก่อน ผมคงต้องตั้งแคมป์ตรงนี้สักระยะหนึ่ง ดีนะที่ผมเก็บถ่านมา ไม่งั้นผมต้องไปหาขุดถ่านแน่เลย อยากกินไก่ KFC พอดีเลย นี่ไงเสร็จแล้ว โอเคคืนนี้เราต้องเจอคืนมหาโหดเลยข้างหน้ามีแกะพอดีเลยสวย เราไปกินอาหารก่อน3ตัวพอดีนะฮะ3ตัวพอดีขาวพอดีเลย เราก็มากินก่อน โอเค จะวางเขาทำไมเล่า จะวางเขาไว้ก่อนแล้วกันเผื่อเราได้ตั้งแคมป์ท่านี้โอเค โอเคเก็บ แกะน้อยเอ๋ย3ตัว อาลุมโจฮะตอนนี้เราได้กินเนื้อซอยจุแล้วจังหวะนี้ ตรงนี้เป็นไบโอมหิมะปะ จำไม่ได้ละเก็บมานี่ไก่เก็บด้วยมา ได้เตียงแล้วจังหวะนี้ได้เตียงละลืมวางตัวคาร์บมันก็จะมีเตียงได้แล้ว เอ้ย วางตัวคาร์บแบบไหนๆแล้วก็ โอเค ฟึบแล้วก็ฟึบเตียงนอนฮะ อยากเปลี่ยนสีฟ้าได้ไหมล่ะ นี่แล้วก็นี่ โอเค เตียง1อัตราได้แล้ว วางไหนดีตรงนี้แหละ ตรงนี้นอนเลยแล้วกันทำไมเรานอนปิดไข่ด้วยนะ <laughs> ทำไมเรานอนปิดไข่ด้วยโอเค เราจะ ย้ายถิ่นฐานเลยไหมหรือว่าเราจะล่าอาหารก่อน อาหารเราก็มีให้ล่าแล้วนะ มีอยู่ฮะอาหารตรงนี้ ตรงนั้นดอกไม้ตรงนี้เป็นคูน้ำไม่ใช่คูน้ำมันคือน้ำตก ข้างหน้าเป็นป่าไม้ดำ ที่ มันดำ ผมเรียกอย่างนี้เพราะมันเห็นว่ามันดำดำทมิฬ โอเค เก็บเตาเผานะของเรานะเราเก็บตัวคราฟนะเพราะเราจะย้ายถิ่นฐานกันแล้วเก็บให้สนิทในการเอาชีวิตรอด เก็บให้สนิทมิดชิด แล้วเราจะไปตั้งถิ่นฐานข้างหน้ากัน เราจะไปปล้นหมู่บ้านข้างหน้ากันไม่เราไปปล้นฮะเราไป ตั้งถิ่นฐานเฉยๆไปขออยู่อาศัยด้วยนะ เฮ้หมูน้อย ติดตีไปนี่ไง มันนี่มันไม่มีมันเขาถามจริงมันนี่หมู่บ้านแถวนี้ใกล้ๆเลยเลย นี่ไง นี่ไงโอเค12 นาทีแล้วผ่านมา12 นาทีเอ๊ะเราวนมาที่เดิมหรือเปล่านะ ผมไม่มั่นใจว่าผมวนมาที่เดิมหรือเปล่า เป็นใช่หรืออาจเป็นไปได้ผมจำดอกไม้สีฟ้าได้ ใช่ วนมา ข้างล่างสงสัยเราไม่มีทางแล้วคงต้องขึ้นเขาสินะผม ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรผมสงสัยผมต้องเดินฝั่งนี้แหละขึ้นเขา เพราะผมเดินฝั่งนู้นมา ไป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  เดินทาง สู่โลกกว้างนะฮะ กว้างกว้างถ่านเก็บไหมถ่านเก็บไปหน่อยแล้วกันเผื่อใช้อนาคต ได้ใช้แน่ๆฮะไม่ใช้อนาคตได้ใช้แน่เพราะตอนลงเหมืองเราได้ใช้แน่ฮะ และแน่นอนว่าผมไม่ลงเหมืองตอนนี้เพราะว่ายังไม่พร้อมในการเอาชีวิตรอด ยังไม่พร้อมที่จะ เสี่ยงจะตาย ในตรงนั้นนะฮะเพราะนั้นผมจะ เก็บ เลยโอเคพูดถึงหมู่บ้านก็เจอหมู่บ้านเลยนี่ไงหมู่บ้าน ใช่ไหมใช่แล้วหมู่บ้านฮะโอ้โหอันนี้ไม่จัดเตรียมนะมันคือแบบเจอหมู่บ้านที่แบบพูดถึงหมู่บ้านก็เจอหมู่บ้านเลย มีคนไม่เอ่ยเฮ้ยหมู่บ้านไม่ร้างด้วยมีคนนะมีคนตรงนี้มีคนไหม เอ๊มีนี่มีเตาเผานี่ด้วย เตาเผาที่ มีอะไรชอบไหม โอเคเราตั้งถิ่นฐานที่นี่ครับผม part แรกเจอหมู่บ้านเลยนะครับผมอุ้ยเจ็บเจ็บ part แรกเจอหมู่บ้านเลย part แรกเจอหมู่บ้านเลยเราตั้งคลิปว่าเอาชีวิตรอด Minecraft 1.44เกือบตายแล้วไง ไม่ ABC นายอย่ามาหัวเราะฉัน อีโอเค เราจะไม่สำรวจบ้านเราจะไม่ได้สำรวจบ้านเลยครับผมโอเคเจอเตียงสีเหลือง ปัง เก็บไม่หมดนะ แล้วเราจะทำการตั้งถิ่นฐานที่นี่ฮะ ปิดประตูด้วย มีแมวด้วยฮะตอนนี้ blacksmith ไป โอเคมี diamond ฮะจังหวะนี้เก็บฮะเก็บให้หมดเลย ต้นไม้ไว้เนี่ย มีลาวาเตาเผาแล้วก็โต๊ะ enchant โต๊ะตีอะไรก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้จักเหมือนกันคืออะไร โอเคตรงนี้เป็นเตียงเปล่าฮะ โอเค คลิปนี้อาจจะใช้เวลาไม่นานในการทำนะครับผมแต่มันอาจจะนานในตอนตัดเพราะว่าคลิปนี้ผมพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อจะได้เป็นคลิปที่ดีออกมาและเป็นคลิปที่สนุกสำหรับทุกคนนะฮะ โอเค part แรกเราเจอหมู่บ้านนะครับเราจะต้องหาที่ save ในการตั้งถิ่นฐานก่อนนะเอ๊ะเราไปดู ตรงนี้แหละ MLG ใช้เตียง จะรอดหรือเปล่าลุ้นกันนะไปกำลังใจให้ผมด้วย โอ้ยไม่ตาย <laughs> รอดนะเก่งแจ๋ว ไม่มีการงานพวกแกไปทำงาน ดอกไม้ตรงนี้ฮะสวยฮะ มาดูอย่างว่าตรงนี้ จำไม่ได้หมู่บ้านก็ไม่ใหญ่มากขนาดนั้น โอเค ข้างบนตรงนี้ยังไม่ดูฮะ น่าสนใจหลังนี้ เตียงขาวอะ ตรงนี้ที่ดีอย่างก็คือมันมีลาวาตรงนี้ด้วยใช่ไหมใช่ลาวา แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากด้วย แถม part นี้ก็อาจจะจบที่ว่า เจอหมู่บ้าน แล้วก็แถวนี้มันใกล้ทะเลสาบด้วย มันเป็นทะเลสาบหรือว่าทะเล ทะเลสาบหรือทะเล โอเค ไปดูกัน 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 มันใกล้ทะเลฮะ ใช่ หมู่บ้านใกล้ทะเลมาก โอเคฮะ ไปดู โอเค มันใกล้ทะเล แล้วก็มีดอกไม้พวกนี้ด้วย สวย งามมาก เหมือนเป็นแปลงดอกไม้เลยอะเหมือนมันเกิดมาแบบสปาแบบตรงที่มากเลยอะ อันนี้แบบไม่เตรียมเลยนะแบบว่า พูดหมู่บ้านเอ้ยหมู่บ้านอยู่ตรงไหนนี่แบบเจอเลยเหรอ โชคดีขนาดนี้เลย ไม่ มันเรื่องบังเอิญจริงๆเลย หรือว่ามันเป็นวาจาสิทธิ์นะแต่ว่าจะพูดไปแบบมาจริงตึง โผล่มา โอเค เราสำรวจพื้นที่แล้ว โอเค ผมจะไปหาที่ save ก่อนละ ที่ save แล้วก็เก็บของใน บ้านที่ผมจะต้องอยู่ และแน่นอนว่าผมจะต้องอยู่แถวบ้านหลังไหนดี เตียงก็ผมไม่อยากรบกวนชาวบ้านนะ ผมจะขอ save ไว้ที่นี่แล้วกัน ชั้นนี้ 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 ชั้นนี้นะฮะ save ไว้ โอเค และนั่นว่าผมก็จะเอาโต๊ะ craft ไว้นี่ แล้วก็เตาเผาไว้ตรงปลายเท้านี้ ฟึบ แล้วก็แน่นอนว่าผมต้องมีกล่องฮะ ในการ เก็บของ เก็บของ ฟึบ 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 เก็บของสองกล่องนะสองใบ เก็บตรงนี้ เราเก็บตรงที่มันสมบูรณ์แบบตรงนี้ อ่ะ ว่าตบเขากดชิปทำไมอ่ะ นี่วันนี้ฮะ โอเค เก็บของ เอ้ยเรามีชุดเหล็กด้วย เราไม่ต้อง craft ชุดเหล็กแล้วครับตรงนี้ แน่นอนว่าเราต้องเผายังต้องเผาเหล็กอยู่ มีกางเกงเหล็กนะ ใส่เหล็กใส่ก่อนฮะ แล้วก็เผาชุดเหล็ก เผาเหล็กก่อน โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กินอาหารสักหน่อย ปัดเดินเข้าไปเลยปึ๊บ โอเค ไปปิดคลิปบนสวยๆดีกว่า แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ เป็นการที่ผมนั้นได้เจอบ้านแบบงงๆ แล้วก็ เป็นการชีวิตรอดที่ไม่มีอะไรมากนะ แค่18นาทีเราอาจจะดูเบื่อ แต่ผม อาจจะตัดให้มันเหลือแค่ไม่กี่นาที เป็นไปได้นะครับ ผมอาจจะแบบว่าไม่ได้ปล่อยยาวว่าไม่ตัดเลยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ผมก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นได้กลับมาติดตามคลิปที่สนุกสนุกของผมนะครับ ในวันนี้ อย่าลืมนะครับ ติดตามได้ที่ช่อง Smm_ Studio CH Chanel แล้วก็มีเพจ Facebook อีกนะครับ ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่รู้จะลงวันไหนก็ รอติดตามชมได้เลย ขอเก็บ ความทรงจำ part แรกเอาไว้ตรงนี้ ก็เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย